ฤดูหนาวมาแล้ว สวัสดียามมื้อเช้านะครับ มื้อนี้ที่อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ อยู่บ้านผมเองเลย อากาศหนาวแล้วนะครับ พระอาทิตย์กะกำลังขึ้นเลยนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้านะครับ พระอาทิตย์ขึ้น 6 โมงเช้า ทางทิศตะวันออก แสงแรกของวันใหม่นะครับ ก่อนจะสิ้นปีนี้นะครับ แต่ก็ยังอีกหลายมื้ออยู่นะฮะ เอาครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ อำเภอบ้านม่วงนะครับ อำเภอน้อยๆ อำเภอไกลปืนเที่ยงนะครับ อยู่ห่างจากสกลนคร ห่างจากอุดรกะหลัก 100 กว่ากิโลเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เย็นทุกพื้นที่แน่นอนเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงเช้าๆ นี้ทุกๆ พื้นที่ในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศก็ตามนะครับ ตอนนี้ฤดูหนาวเริ่มโจมตีแล้วนะฮะ ลมหนาวเริ่มพัดเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ กะจังกันมาแต่เมื่อวานนี้เลยนะฮะ กะเอาเสื้อแขนยาวมา จากที่บ่เคยใส่กะได้มาควัดมาใส่แล้วนะครับ บัดนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูหนาวกันทุกคนนะครับ กะสบายดีและกะสวัสดีอีกเทื่อนึงนะครับ ตอนนี้ผมกะยังบ่ได้ไปไสครับ กำลังมีแผนที่จะไปเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวก็เลยยังบ่ได้มีแผนออกไปไส กะมื้อนี้กะน่าจะได้เกี่ยวข้าวกันนะครับ เกี่ยวข้าวอยู่นา มีหม่องเดียวแหละนะครับ เกี่ยวคู่ปีนะครับ กะให้หมู่กันนี่แหละครับ เป็นคนเอ็ดนะฮะ บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ กำลังดีเลย ถ้ามีโอกาสขึ้นภูทับเบิกนี่ โอ้ แฮ่งสิจังกว่านี้เนาะ <laughs> สุดยอดเลย น่าจะได้มีโอกาสไปนะฮะ ป๊าด ปลามาแต่แม่น้ำสงครามบ่เนี่ย อันนี้ปลายังไงน้อยนี่
ปลาโกย
เขาไปเอ็ดจั่งใดกิน ปลารัก ปลาฮากโกยบ่ ปลาฮะโกย นี่ฮะ ปลาฮะโกย
แต่ว่าทอดแซ่บ
ปลาฮะโกย ขายจั่งใดปลาฮะโกย
ปลาฮะโกย
ส่วนมากเอาไปทอดเนาะ ขายจังได
โลละ80 ค่ะ
โลละ 80 บาทเนาะ
180 มัน 180ค่ะ
โอ้ 180 180เขาหามายาป่านนี้จะขาย80เนาะปลานางโอ้
โอ้ปลาอย่างดีวะ
จอดเลย
ปลาข้าวโลอะไรปลาข้าวนะ
ปลานางปลา ปลากดบ่เนี่ยปลากด
108จ้ะแม่อันนี้ขีดละ 15แม่
อันนี้จากแม่น้ำสงครามทั้งเบิดเลยนะฮะ
มันคือบ่ทอกันคือตัวหน่อยตัวใหญ่บ่
จากแม่น้ำสงครามจากสะดุ้งยักษ์กันเลยนะฮะ
ตัวใหญ่นี่ 180 บ่
ก็
เอาเหลือเรื่องละโลสักบาท
มาเป็นป่า
เอาตัวหนึ่งไปเอาตัวใหญ่นี่ล่ะสั่งเอาตัวใดก็ได้ฮอดโลบ่ตัวนี้
อันนี้โลละ 180 ฮะ180
ตัวนั้นเจ้าเดียวหั่นละ
ปลานางนะครับ
กินบ่เบิดดอกสองคน
ปลานางนี่เขาไปยังได้กินครับยายเทง
ทอดก็ได้นึ่งก็ได้ปิ้งก็ได้
ปิ้งก็ได้นึ่งก็ได้นะ
ปิ้งก็แซ่บได้นี่
บ่
แกงเส้นน้องไม่สุ่มนะมันแซ่บ
ครับ
55 บาทแม่
อันปลาสมบ่นี่ครับ ขายยังไงครับนี่
20 บาท
โอ้20 บาทบ่
ปลาแห้งก็20 บาท
20 บาทก็เอาสองอันฮะเอาสองอัน
สามปลาสม
ฮะ3 ถุง 50เอาเวิร์ด3 ถุง
ปลาแห้งก็ได้นะ เจ้าข่อยได้เพียงถุงหนึ่งปลาถุง
บ่ <laughs> โอ้
เอาอันนี้สองเอาอันนี้หนึ่งเป็นสาม
ครับครับเอา เอา
ปันกัน
โอ้ให้ยายเทงก่อนนี่ยายเทงนี่
โอ้ยจะมาขายแล้วข่อยไม่ได้เอาได้
<laughs> งามผู้งามแท้ขายลาบร้านขายลาบในตำนานฮะโอ้ย
อันนี้ 5
อันนี้ป่าครับ
50 บาท
สอนป่า
50
เดี๋ยวเอาสองอัน
ลาบแซ่บนะจ๊ะต่อไปจะเป็นร้านคิวนะจ้าผู้ไทด๊ำ
เอาสองอัน อันนี้บ่
จ้า
อันนี้เศร้าบ่นี่กะ
เช้ารวมกันได้สามอย่าง50 บาท
อ๋อสามอันเศร้า
3 อัน 50
<laughs>
5 6 7
บ่อันนี้น่าจะเศร้าบ่เนี่ย
แม่นอันเดียวเช้า3
โอ้
อัน 5
3 อัน 5เอาสองอันนั่นแหละเอาปลาส้มจะเฮาจะกินปลาส้ม
โอเค
กินปลาส้ม40 บาทนะฮะแล้วก็จะกินปลาทูกะมาย่างกินอันนี้ขายหรือว่าเอามาย่างกินเนี่ย
ย่างกินจ้า
ย่างกินเนาะโอ้ยแล้วพร้อมพระแล้ววันนี้
พระเยอะกินนะเอาไปซื้อมาย่าง
อ่ะ
เจ้าค่านี่เหรอบ่ดัง
ครับผม ปลาดุกก็มีอันนี้น่าจะเป็นบัง
ข้าวหลาม
โอ้ยบังใหญ่เห็นเนาะคุณอ่ะโอ้ยบังบากใหญ่นี่ <laughs> บังข้าวหลามฮะบังข้าวหลาม ปลาดุกปลาดุกนี่ขายยังไงครับ
ตัวละ50
ตัวละ50ปลาดุกตัวละ50
ปลาแผ่น20 ค่ะ
อ๋อปลาแผ่น20 บาททำเองแน่นอนดูแล้ว
ค่ะ ดูดิ
เอาละฮะตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะครับกะเฮากะได้มาซื้อของอยู่นี่แหละทุกๆเช้านะครับมาฝากท้องอยู่บริเวณนี้ตลาดแห่งนี้ คู่มือคู่เสาตลาดผักกะหลายหลายฮะ ไป เดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่งกันจักหน่อยแล้วคอยว่ากันนะครับกับเมนูของเฮา ข้าวปานข้าวปานหนาวอยู่บ่ ข้าวปาน เฮ้ย เฮ้ยโหดแท้เอ็ดตาโหดแท้ฮะมันคือโหดแท้ ฤดูหนาวมากกับข้าวจี้นี่มันเข้ากันมากเลยอ่ะ เอาแล้ว สบายดี สบายดีสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องปรารถนานะครับมื้อนี้กับเมนูฤดูหนาวเนาะเมนูฤดูหนาวเฮานี้มันจะพาไปอะไรกับข้าวจี้ มื้อนี้เจ้ามีสูตรหยัง สูตรหยังที่เห็นนี่ นี่เพิ่นสิเอ็ดข้าวจี่สูตรนี่ฮะสูตรลาบ <laughs> สูตรลาบกะ เป็นส่วนผสม ที่เฮาหาได้ง่ายๆตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะลาบน้ำตก เอา เทาะไข่เลยบัดนี้
เอาแบบนี้
เทาะไข่เลยเออเจ้าบ่ใส่ลาบก็บ่เป็นหยัง
โอเค
เอาใส่จัก3 3 3 4หน่วยพุ่นกินหลายคน
เออ
กะเมนูที่คูอยู่คูฤดูหนาวกะข้าวจี้นะฮะเหมาะมากๆเลยช่วงเช้าๆจังซี่มื้อนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ เช้าๆก็ประมาณ18องศาไหมถือว่าหนาวเลยอะฮะเย็นเลยขี่รถนี้แบบยังเย็นเลย เฮาก็ได้เมนูเช้านะครับมื้อนี้ก็จะเป็นข้าวจี่นะฮะข้าวจี่เดี๋ยวให้น้องปาดแกะก่อนแล้วกัน นะฮะปลาทูนะครับปลาสองปลาทูปลาสองนะครับแนวมักของแมวเลยนี่แต่เฮามื้อนี้เฮาจะกินอาหารแมว กับเมนูหน้าบ้านครับก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละนะฮะ อากาศก็เย็นนะฮะเย็นมากๆเลยนะครับอากาศถือว่าเย็นมากเลย นะฮะคนขี่รถไปขี่รถมา ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ เย็นผู้ป่านอยู่ในตู้เย็นเลยนะฮะ ก็คือคลึงให้มันแบบ พอแข็งๆจังหน่อยนะ แล้วก็ค่อยไปจุ่มไข่ถ้า ข้าวเหนียวบ่ได้เอาไปจี้ก่อนนี่มันจะเละมันจะแตก
แม่เวลาเขาใส่ไข่
มันแตกมันจะแตกเลย เอาสูตรเฮาวันนี้ รสลาบครับรสลาบมันจะเป็นยังไงข้าวจี้รสลาบครับข้าวจี่รสลาบใส่ไป เสร็จแล้วก็ตีเอาซอสมาให้เอาแน่ ซอสมาซอสมา เอา เสร็จแล้วก็ตีครับ ตีให้มันเข้ากันข้าวจี้รสลาบลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ใครมักเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มครับ ข้าวจี่รสลาบ อันนี้ของน้องปาดครับของน้องปาด เอาไข่ธรรมดาเพิ่นเอาไข่ธรรมดา
ใส่เกลือนิดนึง
มันเป็นอย่างที่แบบว่าสุดยอดมากเลยอ่ะช่วงเช้าๆกับอากาศหนาวๆข้าวจี้นี้แบบเข้ากับบรรยากาศหนาวมากเข้ากับได้ผิงไฟนำ หนาวว่ามื้อเช้านี้
หนาวอยู่เด้อ
ตอนนี้แหละหนาวตอนนี้แหละมื้อเช้าๆแห้งหนาวช่วงเช้าๆนี้หนาว ทาเลยนะฮะเบิ่งเดี๋ยวให้น้องปาดทา จุ่มลงไปโลดทาลงหลายๆ ยังน้อยอยู่หน่อยเขา จี้โดนลาบ ก็จะทาไปเรื่อยๆหลายๆรอบ
เนาะ
อันนี้รอบแรกรอบแรก โอ้ไปจะกินแท้ <laughs> เดี๋ยวถ้าซิมของน้องปาดนำนะครับเพิ่นเอสแบบ original แบบธรรมดา อันนี้เฮาเอสแบบใส่พริกใส่ข้าวคั่วเข้าไปนำ ข้าวจี่รสลาบเอาย่างเลยย่างเลย นี่ครับย่างเลย
ข้าวจี่อยู่เวียงจันทน์เขาใส่ มัน หนังหมูแล้วก็บดปั้นใส่
อ๋อ
เออ รอบสองครับ เดี๋ยวย่างเสร็จแล้วเราจะให้น้องปราดกินเป็นคนแรกเลยซิมเบิ้ง เคยกินลาบอยู่ตัวฮะเคยกินอยู่บ่ เคยกินลาบ
แต่ก็ยังบ่เคยที่เอา
ข้าวจี่ลาบนี่ให้
รสลาบมาใส่ข้าวจี่
ถือแรกเลย ถือแรกในประเทศไทย <laughs> ประเทศลาว
นี่บ่
จากแล้วบุยบุรีเอ็ดได้ล่ะ
เธอเรียกว่า เนาะ
ข้าวจี่สูตรนี้ ถ้าเบิ้งสิเป็นจังได มันก็สิได้กินรสลาบอ่ะละได้กินของผงลาบมาแล้วเนาะ
โอ้ยค่ะ
อ่ะ ลองซิมเบิ้งอันนี้
เอาอะ
ลองซิมเบิ้งอู้ เมื่อกี้เขาแจ้ไปหน่อยหนึ่ง เอาลองซิมของเฮาเบิ้งก่อน
กัดเลยนะ
กัดเลยกัดเลย เด็กไหน เผ็ดปะ
อ่ะ คุณเชฟปะ
ก็พอดีเลยเผ็ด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 
รสเชฟแบบอันรสลาบอ่ะ
เผ็ดเผ็ดรสซื่อๆนี่มันสิจืดๆ ได้การอยู่เนาะ
ในการอยู่ไหน
ลองเบิ้งครับ มันก็คือรสลาบเลยอ่ะลองไปกินเบิ้งเลย คือรสลาบเลยนะคือลาบเลย
ครับ
คือสมมติหลายปันอยู่มั้ย เอาเมนูต่อไป จับไป
นี่
ปลาทูปลาทูปลาทูแม่กองหน้างอคอหัก
ปิ้งปลาทู นะ
ปิ้งปลาทูมันก็เข้ากัน <laughs> มันต้องมีปิ้งป่า
ว้า
เมื่อเช้าเข้าไปได้ปลาส้มมากอะให้แม่ไปวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ปลาทูเข้ากับมาปิ้งแห้งๆกินกับข้าวจี้นะข้าวจี้นี่ก็นี่ แก้วปลาได้บองได้ปลาได้บองมานำปลาได้บองปลาได้บอง เอาเมนูเข้าทุกอย่างก็ต้องมีปลาแดกนำปลาแดกบองครับ ก็เข้ากัน เข้า อุ้ยอย่างครับมื้อนี้อะ มื้อสบายสบาย อยู่หน้าบ้านเอ็กกิจกรรมเบิ้ง บรรยากาศของบ้านผมนะครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับน้องปาดกับเบิ้งเบิ้งต้นเนาะ
เพิ่มก็ขาย
เป็นเมืองใหญ่ปะ
ไงลูก
ใหญ่ใหญ่อยู่ปะ
ไปเลยลูก
เทียบกับยมราชแล้ว เมืองไหนใหญ่กว่า
แต่ว่าเนี่ยมารักกับรถบนเที่ยวหลายนี่แหละ
เที่ยวหลายบ่
รถบนเที่ยวหลาย อันนี้รถเที่ยวหลาย
เที่ยวหลายที่นี่ห้างมันหลาย <laughs> เซเว่นสามสาขาบิ๊กซีโลตัส ห้าง DIY มักยางโอ้คัก
อืม
ครับเดี๋ยวถ้ากินปลาทูครับเดี๋ยวเฮาย่างกันกินกันไปเรื่อยๆเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสบายๆร้านกาแฟครับเปิดแล้วครับเช้านี้ก็คาดว่าได้กันกาแฟฮะ
เนาะ
เฮ้ย ไปโรงเรียนนะ เฮ้ย เอาอ้วนถอย หลานครับหลาน สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ไม่ ระวัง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 อ่ะเต้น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 อ่ะเต้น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  หลานหลานหลาน หลานนะฮะอันนี้กับหลานนี่กันนะหลานหลานหลาน
เอาจับไว้สักก่อน
<laughs> หลาน ไทยซ้ำเหนือ ไปยัง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โคตรโหดเลยคุณอ่ะโคตรโหดเลย ยังโหดเลยไอ้โหดไอ้โหด <laughs> โอเคครับบรรยากาศสบายๆนะครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับอุณหภูมิตอนนี้ประมาณโอ้สบายๆเลย ประมาณ20กว่าแล้วครับ23 22 23องศา ก็ถือได้ว่าเย็นมากเลยนะฮะถือว่าเย็นแล้วนะครับเย็นแล้ว เขานอนปกติก็25องศา แต่เจออุณหภูมิที่หนาวกว่านะครับหนาวกว่าก็เลย เฮ็ดให้บรรยากาศดีมากเลยในตอนนี้นะครับหนาวกว่าคือหนาวกว่าตอนอยู่ห้องแอร์ฮะอยู่ห้องแอร์ส่วนมากก็25องศา อุณหภูมิข้างนอกเปิดประตูออกมา22องศาแห้งหนาวเลยนะฮะ เอาครับบรรยากาศยามเช้าครับชั่วโมงเร่งด่วนอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ เอา ปลาทูที่ย่างเอาไว้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับรอรับประทานได้เลยเดี๋ยวชิมปลาทูจะหน่อยเด้อชิมปลาทูหน่อยโอ้ปลาทูนี่เขาเอสซุกแล้วเจ้าฮูปะ ปลาทูนี่เขาก้อนที่เขาจะเอามาขายอยู่ตลาดเขาเอสซุกแล้ว